แต่ดอกเขาอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บดอกเดซี่ ตอนสมัยเมื่อวารุตาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เห็นทุ่งดอกเดซี่จากในทีวีนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาสวยงามมากทีเดียวเลยค่ะ แต่พอมาเมื่อได้สัมผัสกับเขา แล้วก็ได้มาเรียนรู้สรรพคุณของเขายิ่งทึ่งมากค่ะ เพราะว่าตัวของดอกเดซี่นี่นะคะ จะมีทั้ง แคลเซียม แมกนีเซียม วิตามิน A วิตามิน C สรรพคุณในการทำความสะอาดเส้นเลือดนะคะ รวมถึงการล้างตับด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึง การรักษาบาดแผลของเราด้วยค่ะ สรรพคุณของเขา สุดยอดมากๆเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งมีประโยชน์แบบนี้ เราจะรอช้ากันทำไมคะ วารุตาก็เลยต้องพาเพื่อนๆ มาทำการเก็บดอกเดซี่ค่ะ ดอกเดซี่เราสามารถที่จะนำไปรับประทานแทนผักหรือนำดอกของเขาไปทำชาได้ค่ะ นี่คือดอกของเขาสวยไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ใบของเขาค่ะ ใบของเขา เห็นไหมคะ สาวน้อยแห่งผืนหญ้าค่ะ กลีบดอกจะเป็นสีขาว แล้วก็เกสรก็จะเป็นสีเหลืองสวยมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์แต่งแต้มให้โลกนี้มีสีสันสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรุจาจะ เก็บใบของเขานะคะ นี่ ใบเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บแล้วมาชิมด้วยกันนะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน ใบของเขานะคะ เราสามารถไปทำแทนสลัด หรือแทนผักได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใบของเขาละเอียดมากเลยนะคะ สามารถที่จะนำมารับประทานได้ตั้งแต่ดอกที่ยังไม่บานนะคะ นี่คือยังไม่บาน อุ้ยวรุตาเก็บด้วย นี่คือบานยังไม่เต็มที่นะคะ เก็บค่ะ ส่วนบานเต็มที่แล้ววรุตาขอเก็บดอกนึงค่ะ เดี๋ยว จะมาชิมด้วยกันนะคะ ดอกเดซี่นะคะ ก็จะสูงมาจากพื้นหญ้านะคะ จากพื้นดินจนมาถึงยอดประมาณคืบเดียวเองค่ะ แล้วเขาก็จะปกคลุมอยู่คู่กับหญ้าแบบนี้ค่ะ เกิดแทรกขึ้นมาระหว่างสีเขียวกับดอกสีขาวช่างเข้ากันเข้ากันจริงๆเลยค่ะ ดอกเดซี่ ราชินีแห่งผืนหญ้าค่ะ ดอกเดซี่เมื่อร่วงโรยกลีบของเขาไปแล้วนะคะ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เกสรก็จะแก่แล้วก็ปลิวว่อนไปตกอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ให้เราได้เห็นดอกเดซี่กันทั่วบ้านเลยค่ะ ทั่วเมืองเลยค่ะ เห็นไหมคะ กลีบเล็กๆของเขา เมื่อแก่ตัวไปเขาก็ จะปลิวตกไปทั่วเลยค่ะ สร้างสีสันให้กับ สถานที่ที่เราอยู่ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ อุ้ยมุมนี้ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่วรุตาเก็บใบเล็กนิดเดียวเลย แล้วก็นี่ดอกเขากำลังจะขึ้นค่ะ ดอกยังตูมๆอยู่เลยค่ะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ เห็นดอกเขาไหมคะ สีขาวน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววรุตาลองเก็บใบโตไปสักหน่อย นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าใบของเขาจะมีลักษณะเหมือนกับมีขนเล็กๆ เห็นไหมคะ หลังใบก็จะมีขนเล็กๆ แต่ขนนี้เป็นขนค่อนข้างที่จะละเอียดค่ะ ระคายมือนิดๆ แต่ระคายมือนิดเดียวค่ะ แค่รู้ว่าสักๆเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมคะ ขนเล็กของเขา เห็นมุมนี้ไหมคะ เห็นขนก็ไหมคะ เล็กๆเนาะ นี่ค่ะ ขนเล็กๆของเขา เดี๋ยววรุตาจะขอเก็บอีกใบนี้ค่ะ ดอกเดซี่นี้เกิดแล้วเกิดเลยนะคะ พอช่วงระหว่างในฤดูหนาวเขาก็จะตายไป พอช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ ส่วนเกสรที่แก่ตัวไปแล้ว แล้วก็ปลิวไปตกที่อื่น เขาก็จะเกิดขึ้นมาให้เราชมความสวยงามเหมือนเดิมค่ะ นี่ใบของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ทั้งใบและดอกของดอกเดซี่ค่ะ ดอกเดซี่ภาษาเยอรมัน มีชื่อว่า Gänseblümchen นะคะ ไปชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับดอกเดซี่หรือดอก Gänseblümchen ของประเทศเยอรมันค่ะ ดอกก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ วรุตาหลงไหลเขาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วล่ะค่ะ พอมาถึงที่นี่ยิ่งได้เห็นเยอะๆสวยๆนี่ตะลึงไปเลยค่ะ แล้วยิ่งมารู้สรรพคุณของเขายิ่งแบบ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ทำชาอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ใบนี้ก็ทำเป็นสลัด วรุตา ชิมใบเขาก่อนนะคะว่ารสชาติก็จะเป็นแบบไหน นี่ค่ะ ใบของเขาจะมีรสชาติขมนิดๆ เฝื่อนหน่อยๆ เฝื่อนเฝื่อนฝาดฝาด มันเฟื่อนๆฝาดๆนะคะ ก็เป็นรสชาติที่แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูดอกที่ยังไม่บานค่ะ ดอกเล็กๆน้อยๆแบบนี้จะเป็นแบบไหนเนาะ แต่ดอกเขาอร่อยค่ะ คือรสฝาดรสเฝื่อนที่มีที่ใบนะคะ มันแทบจะไม่มีเลย มันมีรสชาติของความเป็นผัก ที่ค่อนข้างจะอร่อยทีเดียว ยังไม่บานผ่านไปแล้วนี่กำลังจะบานค่ะ มาชิมกันเลย อร่อยมากเลยค่ะ ดอกเขาวารุตาชอบมากกว่าใบอีกค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาเหมือนกับ ต้นเซลเลอรี่นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เหมือนต้นเซลเลอรี่เลย อันนี้มาถึงดอกที่บานจริงๆแล้วล่ะค่ะ เหมือนต้นเซลเลอรี่เลยค่ะ โอ้ยเพื่อนๆ วรุตาแนะนำดอกเดซี่ ดอกค่ะ แต่ใบเขาก็มีสรรพคุณเยอะนะคะ อย่าลืมนะคะ ใบช่วยรักษา แผลของเรา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการล้างเส้นเลือด แล้วก็ช่วยในเรื่องของ ล้างตับของเราให้สะอาดด้วยค่ะ แน่นอนค่ะ A C แคลเซียม แมกนีเซียม มีพร้อมค่ะ อย่าลืมลองหามารับประทานนะคะ ดอกเดซี่ สาวน้อยแอ่งผืนหญ้าค่ะ โอ้โห ติดใจ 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 เต็มยอดมากๆเลยค่ะ วรุตาวันนี้ก็ตื่นเต้น อีกครั้งค่ะ สำหรับดอกเดซี่นะคะ วันนี้อุณหภูมิร้อนมาก 37 องศาในประเทศเยอรมันในขณะนี้ โอ้โห วรุตาเหงื่อแตกมากๆเลยค่ะ แต่ยังไงก็ต้องออกมาเก็บ ผักป่าให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวน้อยแอ่งผืนหญ้าดอกเดซี่นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยเจอกันคลิปหน้าแน่นอนมีผักป่าหลายชนิดที่วรุตาอยากจะแนะนำเพื่อนๆ คำเตือนนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเก็บผักตัวใดมารับประทานโปรดศึกษาให้แน่ใจก่อนนะคะ เพราะชีวิตของเรามีค่านั่นเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย